และในคลิปนี้ก็จะเป็นการใช้ชีวิตในตัวของผมเอง 24 ชั่วโมงเต็ม ไปดูกันว่าผมจะใช้ชีวิตยังไง ไปเลย Let's go. และตอนนี้ผมก็กำลังจับเวลานะครับ ซึ่งเวลาได้เริ่มไปแล้วนะครับผม เราจะเริ่มจับตั้งแต่ 13 นาฬิกาวันนี้จนถึง 13 นาฬิกาวันพรุ่งนี้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่หน้าห้องของผมนะครับ ซึ่งไม่ได้ทำ YouTube นานก็ลืมคนดูไปแล้วแหละทุกคน ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะทำขึ้นมาดีไหม จริงๆ นี่คือหน้าบ้านของผมนะครับ ว้าว ว้าวมากเลย ทีนี้เราก็อยู่หลังบ้านนะครับผม จุดนี้คุ้นเคยไหมครับ ตรงนี้ คุ้นเคยไหมครับ บ้านผม อาจจะไม่คุ้นนะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ นี่ก็คือซิงค์น้ำที่ผมเคยทำคลิปอันนั้นไปแล้ว ไปก่อนนะครับ ท่อพุเวสท่อน้ำ นี่ท่อเวสพุ พุเวสท่อ งงไหม ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับหน้าคอมนะครับ ซึ่งผมไม่มีขาตั้งกล้องเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ขาตั้งกล้องผมมันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 2 แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็อยากไปทำอะไรกินมากๆ เลยนะผม ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะทำอะไรกินก่อนนะครับ นี่ก็คือกับข้าวของผมนะครับ น่ากินละสิ นี่คือข้าวหมูแดงนะครับ ผมก็จะเอามาวางตรงแถวหน้าคอมนะครับ นี่เราก็ตื่นมานะครับ ก็ตอนนี้เวลา นี่ เดี๋ยวให้ดู 16 นาฬิกาแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในห้องอยู่นะครับ โอ้ ห้องนอนจริงๆ นะครับ นี่เราอยู่ในห้อง นอนมาเงียบใหญ่เลย ตอนนี้ก็ 17 นาฬิกาแล้วนะ ผมตื่นมาแล้ว เพิ่งตื่นเมื่อกี้นี่อีกทีนะผม นอนไปสัก 2 ชั่วโมงได้แล้วครับผม ก็ตอนนี้ 17 นาฬิกานะครับ ดูครับ 17 นาฬิกาเมืองไทยนะครับ นี่ดูหน้าผม ดูผมจะไปอาบน้ำ พาทุกท่านผู้ชมออกไปข้างนอกกับผมพร้อมกันเลยนะครับ ผมว่าด้านนอก ผมอยากออกไปด้านนอกบ้างนะ บางทีก็ภาษาวัยรุ่นเนาะ เอาจริง ผมจะอาบน้ำก่อนนะท่านผู้ชม แต่เพื่อที่ไม่ให้มันลำบากเกินไปนะผม ผมจะเอาสายไมค์ไปด้วยนะผม แล้วก็เอาขาตั้งกล้องไปด้วยนะผม เราจะได้ตั้งกล้องแน่นอน เพราะเราไม่มีคนถือกล้องให้ผมนะครับ Let's go.
ก็มาถึงที่นี่แล้วนะครับ ก็คือจุดตรวจริมเมยนะครับ ซึ่งผมก็มานั่งเล่นแถวนี้นะครับ นี่ครับธรรมชาติ ดูบรรยากาศนะวันนี้ บรรยากาศสดชื่นเลยครับวันนี้ ผมก็ได้เวลากลับแล้วนะผม เพราะว่ามันจะค่ำแล้วนะครับ ผมไปซื้อของก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวเจอกันนะครับ เนี่ยผมก็ซื้อมาแล้วนะผม ดูช็อกโกแลตโคตรดี ของโคตรดีนะครับ แล้วก็ฮอทดอกเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยนะครับ Let's go แล้วครับตอนนี้ผมก็ถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ซื้อช็อกโกแลตตัวนี้มานะผม นี่ตัวนี้ผมกินอร่อยมาก แนะนำไปซื้อ มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วสาขาหรือทั่วประเทศไทยนะครับผม ซื้อได้นะครับ ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ เขาไม่ได้จ่าย 5 ทุ่มนะครับ นี่ 5 ทุ่มครับ นี่ของจริง เดี๋ยวไปเจอกันตี 1 นะครับ ผมจะข้ามยาวๆเลยเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรให้ท่านผู้ชมดูหรอก มันก็แบบเล่นๆทั่วไป ดูเมมผมเต็มนะเอาจริง เจอกันตี 1 นะครับผม ผมจะข้ามยาวๆเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ดูเลยนะครับ จริงๆครับ ไปแล้ว นี่ก็ตี 1 แล้วนะครับ ผมก็ยังไม่ได้นอนเลยนะครับ ก็เพิ่งปิดคอมนะครับ แล้วก็นะครับมาดูเวลานะครับ ตอนนี้ก็ตี 1 ตี 1 14 นะครับ มืดมาก ผมปิดห้องแล้วเดี๋ยวผมก็น่าจะนอนงีบนึงแล้วนะ ผมไม่ไหวแล้ว โอเค ผมนอนแล้ว ไม่ไหวแล้ว เจอกันตอนเช้าพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะครับ 7:20 แล้วนะครับ ก็อีกกี่ชั่วโมงจะหมดเวลานะครับ เดี๋ยวให้ดู อีกเนี่ยประมาณนี้ครับ 5 ชั่วโมงนะครับ จบ challenge นะครับ 5 ชั่วโมง 50 นาทีครับ เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแปรงฟันนะครับ แต่ว่าเวลานี้ยังไม่ถึงนะ ผมชอบไปอาบน้ำตอนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันตอนประมาณสายๆเลยนะครับ เจอกันสายๆเลยนะครับ นี่คือ 9:51 แล้วนะครับ อีก 3 ชั่วโมงกี่นาทีนะ 19 นาทีนะครับ ก็จะหมด challenge นี้แล้ว เดี๋ยวเราจะลุกขึ้นไปอาบน้ำแปรงฟันก่อนนะครับ ไป ก็เป็นการลงทุนมากๆเลยนะผมซึ่งมัน เป็นอะไรที่แบบยาวนานมากที่สุดละ ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเดี๋ยว ผมจะทำคลิปนี้ออกมาเรื่อยๆนะผมถ้ายอดวิวมันดีมากๆเลยนะผมกด subscribe จริงๆนะผม เดี๋ยวผมจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำ YouTube นะทุกคน ไป เจอกันพวก ผมดีใจครับที่ผมได้ทำคลิปนี้อีกครั้งครับ และตอนนี้ก็ เดี๋ยวให้ดูเวลาปัจจุบันอีกทีนะครับ วันนี้นะครับ 10:16 นะครับแล้วก็อีก2 ชั่วโมง54นะครับ ใกล้จะจบ challenge ทุกทีถ้าได้ยินเสียงนี้แล้ว challenge ของคุณจบแล้ว นี่มันบ้าระห่ำมากเลยนะครับดูครับ อีก1 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับโอ้โหผ่านไปไม่รู้กี่นาทีนะผมที่ผมมาถ่ายตอนนี้ ก็กิน ขนมนะผมข้าวไม่ได้กินนะผม นี่ 11:40 นะครับ ซึ่งเป็น challenge ที่บ้าระห่ำที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาเลยนะผม และตอนนี้ก็ 12 โมงแล้วนะครับ ดูได้นะครับ 12 โมงนะครับตอนนี้เหลืออีก1 ชั่วโมง 11 นาทีนะผม challenge ก็ใกล้จะจบทุกทีแล้วผมตอนนี้ก็มานั่งเล่นเฉยๆนะผม ครับตอนนี้ก็ถึงเวลา ใกล้จะหมดเวลาทุกทีแล้วนะผมตอนนี้ 12:34 นะครับเหลืออีก36 นาทีนะครับก็จะหมด challenge ของผมแล้วนะครับคือตอนนี้ผมก็นั่งดู YouTube นะผม เนี่ยนั่งดู YouTube แล้ว ใช่ครับผมดู YouTube ไว้ ไม่มีอะไรทำจริงนะ ใกล้จะหมด challenge ทุกทีแล้วนะผมไปเจอกันอีก10 นาทีสุดท้ายเลยนะผมโอเค let's go ตอนนี้ 13 นาฬิกาแล้วนะครับ เหลืออีกกี่นาทีครับ10 นาทีครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ เวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับผมใกล้จะจบ challenge แล้ว ไม่ไหวแล้ว challenge เนี้ย <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว เราไปเจอกันอีก5 นาทีสุดท้ายเลยนะผมโอเคครับเจอกันนะ let's go ตอนนี้ก็5 นาทีแล้วนะครับ เราดูเวลาปัจจุบันนะผมตอนนี้ 13:06 แล้วนะครับ ใกล้จะจบ challenge นี้แล้วนะผม ปิดตำนานได้ ยัง ใกล้จะหมดเวลานะครับ ก็จะหมดเวลาขึ้นทุกทีแล้วนะผมท่านผู้ชมก็ นั่นแหละ จะหมด challenge นี้แล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี 9 8 7 6 5 4 3 2 1 challenge ได้หมดเวลาลงแล้วนะผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะผมใครอยากให้ผมทำคลิปอย่างนี้อีก หรืออะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผม ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผมผมจะได้ถึง 4,000 sub แล้วนะครับ